การสร้างพระอุโบสถเป็นการสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่ จึงใคร่ขอเรียนเชิญ สาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ได้มาร่วมสมทบทุนทำบุญสร้างอุโบสถถวายต่อพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นกุศลครั้งยิ่งใหญ่ ให้กับตนเองและครอบครัว ได้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ณ วัดถ้ำมงกุฎ หมู่ 8 ตำบลเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี โบสถ์เก่าชำรุดทรุดโทรมใช้งานไม่ได้ เสาโบสถ์ใหม่ทิ้งร้างยังขาดปัจจัยสร้างต่อ เริ่มสร้างพ.ศ. 2557
ขอเจริญพรญาติโยมก็ที่ได้มีจิตเป็นบุญกุศลนะก็มาช่วยหลวงปู่สร้างโบสถ์คนละเล็กละน้อยหรือมีตามกำลังศรัทธาก็หลวงปู่ก็อยากจะให้มันแล้วเสร็จเพราะอายุก็มากแล้ว78แล้วก็อยากให้พุทธศาสนานี่ยั่งยืนถาวรต่อไปก็ขอให้โยมมาช่วยกันหน่อยนะขอเจริญพรแก่ญาติโยม